โอ้ย เอาเว้ย เปิดตัวอลังการ
今ならおめえと
รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะสู้กับแกได้อย่างสูสี
互角以上に戦える気がするぞ。
こちらも本気でやるしかなさそうだ。
ดูเหมือนว่าจะต้องเอาจริงเท่านั้นสินะ มาดิเพื่อน เอ้ย โอ้โห ฮึบ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยว นี่ นี่เป็นไงร่างกายนำจิต เขาเรียกว่าหลบแบบดิจิตอล แต่ก็โดนอยู่ดี เอ้ย
力
ชาร์จ โอ้โห พลังขึ้นเต่าอย่างรู้เหรอ โอ้จะเท่ เออ มา แสงอย่างรู้ เออ เออ ลำแสงอย่างรู้ โดนไปดิ ชาร์จ ชาร์จต่อ ชาร์จแบบสูงสุด มา มาเต็มที่หน่อยดีกว่า เอ้ย หลบอ่ะ ฮึบ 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 เอ้ย ฮึบ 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 โดน
で終わりにすっぞ。
ทีนี้จะได้จบกันสักที เออ หมัดชุดว่ะ หมัดชุดว่ะ พลังคลื่นเตา ปิดท้าย เต็มหน้า
ジレン、またやろう。
มา มาเจอกันร่างสุดยอดหน่อย จีเลน เอ้ย จ้า เอาเว้ย มันเอา
ここで引くわけにはいかねえ。
ไม่ยอมถอยตอนนี้หรอก จากนี้ไปต่างหากล่ะจะเป็นการตัดสินที่แท้จริง
こっからが本当の勝負。
โอ้ย เดินอย่างโซโลอย่างพระเอก slow motion มาเลยนะ
パワーアップしたからといって
เพิ่มพลังขึ้นแล้ว ก็อย่าได้ใจไปล่ะ
調子に乗るな。
เส้นเลือดขึ้นหัวเลย อือ อือ โอ้โห โดนเหมือนเดิม เปิดมาไม่เคยเปิด <laughs> เปิดใส่เขาได้เลย ฮึบ ยังไง โอ้โห จะโชว์หลบสักหน่อย ฮึบ โดนแล้วมึง โดนแล้วมึง โอ้ ไม่โดนว่ะ โดน โอ้โห แม่ง อะไรวะเนี่ย อือหือ เออ โดนโดนเป็นไง
お前の動き止まって見える。
เป็นไงน้อง พี่ยังรู้ พลังคลื่น เต่าสุดขีด โอ้โห มันยืนรับอย่างนี้เลยเหรอ เกินปะ ฮึบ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  เป็นไงล่ะ ฮึบ เออ เออ โอ้โอ้ย ฮึบ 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 โอ้โห แม่งไม่ฮึบเลย ชาร์จ พลังขึ้นเต่าแบบสุดขีด เน้นเน้น ไม่เป็นไรเลย โอ้โห แม่งเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มา มาเลยจิเลน เห็นไหม เอาท่านี้ไปกิน โดนมั่งนี่ เออ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่จบหรอก อืม นี่แหละของจริง ชาร์จ พลังขึ้นเต่าแบบสุดขีดขั้นซูเปอร์เหรอ มันจะเป็นยังไงกันนะ เป็นไงกันนะ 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 เป็นยังไงกันนะ พลังขึ้นเต่าแบบสุดขีด แต่เป็นสุดยิ่งกว่าสุด พร้อมเป็นขั้นซูเปอร์ ยังไงนะ เออ คืนเต่า หายไหม หายไหม เออ
ジレン、またやろう。